ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Luxury Auto แหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ของคุณสำหรับการรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับยานพาหนะทางทหาร เครื่องบินขับไล่โดรนและเทคโนโลยีป้องกันประเทศที่ล้ำสมัย วันนี้เราจะพาคุณไปชมรีวิวของ F-5TH Super Tigris รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งยังคงเป็นกำลังสำคัญของกองทัพอากาศไทยในการปฏิบัติภารกิจทางอากาศ เครื่องบินรุ่นนี้แม้จะพัฒนามาจากแพลตฟอร์ม เอฟ ห้า แบบคลาสสิกแต่ก็ได้รับการอัปเกรดอย่างมากให้ตอบโจทย์ความต้องการขององค์การรบสมัยใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ F-5TH Super Tigris ถือเป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมขององค์การนำแพลตฟอร์มเก่ามาปรับปรุงใหม่ด้วยเทคโนโลยีทันสมัย ประเทศไทยได้ตัดสินใจปรับปรุงฝูงบิน เอฟ ห้า แทนการจัดหาเครื่องบินใหม่ทั้งหมด ซึ่งช่วยลดต้นทุนได้มากรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้มาพร้อมกับระบบเรดาร์ขั้นสูง อวิโอนิกสมัยใหม่และคอมพิวเตอร์ภารกิจใหม่ช่วยให้มีการรับรู้สถานการณ์ที่ดีขึ้น และสามารถติดตามเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ รวมถึงสามารถยิงขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะไกล เพิ่มความได้เปรียบในการรบทางอากาศได้อย่างมาก รูปลักษณ์ภายนอกยังคงโครงสร้างแบบดั้งเดิมของ เอฟ ห้า แต่มีการติดตั้งเซ็นเซอร์ใหม่และคอกพิทรูปแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ นักบินสามารถควบคุมผ่านจอแสดงผลมัลติฟังก์ชันแบบดิจิทัลและระบบควบคุมที่ทันสมัยมากขึ้น มีการปรับปรุงจอแสดงผล เอช ยู ดี ให้แสดงข้อมูลได้อย่างคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน อีกทั้งยังสามารถเชื่อมต่อกับระบบอาวุธสมัยใหม่และติดต่อกับศูนย์ควบคุมภาคพื้นดินหรือเครื่องบินลำอื่นผ่านระบบ Data Link ได้อีกด้วย เครื่องบินลำนี้ใช้เครื่องยนต์ General Electric เจ แปดสิบห้า จำนวน สอง เครื่องให้แรงขับสูงและการเคลื่อนไหวที่ว่องไว โดยเฉพาะในการรบระยะประชิดมีความเร็วสูงสุดเกินแมค หนึ่งจุดหก และบินได้สูงกว่า ห้าหมื่น ฟุตพร้อมสามารถบรรทุกอาวุธได้หลากหลาย เช่นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระเบิดและถังเชื้อเพลิงเสริม สำหรับกองทัพไทย F ห้า ที เอช Super Tigris ถือเป็นทางเลือกที่คุ้มค่าในการรักษาความพร้อมด้านการรบทางอากาศ และสามารถสนับสนุนภารกิจภาคพื้นดินได้ดี การอัปเกรดเหล่านี้ทำให้ยังสามารถปฏิบัติหน้าที่ลาดตระเวนในน่านฟ้าไทย และเข้าร่วมการฝึกร่วมกับเครื่องบินรุ่นใหม่เช่น jas สามสิบเก้า ไกรเพนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขอขอบคุณที่รับชมรีวิวของ F ห้า ที เอช Super Tigris รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า หากคุณชอบวิดีโอนี้และต้องการติดตามคอนเทนต์เกี่ยวกับเทคโนโลยีการทหารและการบินเพิ่มเติม อย่าลืมกดไลค์แสดงความคิดเห็นและที่สำคัญที่สุดกดติดตามช่อง Luxury Auto เพื่อไม่พลาดการอัปเดตและรีวิวใหม่ๆจากเรา